พวกเราชาวสาธิตกำแพงเพชร คือเมล็ดพันธุ์แกร่งกล้าการศึกษา จากภายใต้ความร่วมมือสานศรัทธา
โรงเรียนสาธิต ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เดิมชื่อโรงเรียนวัดวังยาง ต่อมาในปีการศึกษา 2543 จำนวนนักเรียนลดน้อยลง สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร จึงประกาศให้โรงเรียนวัดวังยาง เป็นโรงเรียนวัดพระบรมธาตุสาขาวัดวังยาง และในปีการศึกษา 2544 สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร และสถาบันราชภัฏกำแพงเพชร ได้ทำสัตยาบันในการที่จะร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอน และเป็นต้นแบบของการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล และประถมศึกษา โดยใช้สถานที่โรงเรียนวัดพระบรมธาตุสาขาวัดวังยาง เป็นโรงเรียนต้นแบบ และใช้ชื่อใหม่ว่า โรงเรียนสาธิต ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง สถาบันราชภัฏกำแพงเพชร กับสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร
โรงเรียนสาธิต ปัจจุบันจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 บริหารงานโดย ดร.มีใจพลทองมาก ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต และทีมงานบริหารงาน 4 ฝ่าย ประกอบไปด้วย นางศิวพรประเสริฐสุข หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางอัมพรเต็มศิริลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางรัตนาพิลึก หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางดลภามิ่งใหญ่ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ข้าราชการครูจำนวน 24 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมด 542 คน
มุ่งเน้นการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2560 ค่านิยมหลักของโรงเรียนสาธิต สาธิต Core Value S Student and Curriculum ผู้เรียนและหลักสูตรมาตรฐานสากล A Achievement and Organization ผลสัมฤทธิ์และวัฒนธรรมองค์กร T Teacher and Ruler ครูและผู้บริหารมืออาชีพ I Intelligence and Ethics มุ่งความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม T Technology ใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อและแหล่งเรียนรู้ วัฒนธรรมองค์กรโรงเรียนสาธิต โรงเรียนสาธิตมีวัฒนธรรมองค์กรในการบริหารงาน โดยใช้วัฒนธรรมองค์กร Twins Model T Teamwork ทีมงาน
W.
Willingness เต็มที่ I Innovation นวัตกรรม N Network เครือข่าย S Strategy กลยุทธ์ โรงเรียนสาธิตจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักคุณธรรมและวัฒนธรรมองค์กรที่จะมามีส่วนร่วมในการสร้างความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา รวมไปถึงผู้ปกครองนักเรียน โดยเครือข่ายผู้ปกครอง และได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครอง ในการนำนักเรียนเข้ามาเรียนในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้โรงเรียนสาธิต ได้เป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง มีการนำบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนสาธิตเป็นจำนวนมาก และนี่คือความสำเร็จบางส่วนของโรงเรียนสาธิตที่เราภาคภูมิใจ ในการจัดการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นหลักคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนให้ครอบคลุมในทุกด้าน เป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ความเป็นไทย ใส่ใจด้านผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ พัฒนาชาติต่อไป